สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ลงมาในบ่อพาพี่น้องมาดูเจ้าแคทเทอร์พิล่า ไอ้หนุ่มมะกัน แคทเทอร์พิล่าสามสองศูนย์ ดี ทู กรองเล็กนะครับ หลังตัก เปิด หน้าดิน ใส่เจ้าดำ ดำคอกไม้นะครับหรือว่าดำเกษตร โอ้สามตักออกบ่ คันนี้หมื่น หมื่นนิดๆนะครับ สามสองศูนย์ ดี แกะกล่องมา แล้วก็ฮิตาชิครับฝั่งโน้น แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่ง โอ้ ดูแก ปุงกี้หนึ่งคิวครับ เครื่องไดเรก เดิมๆทุกอย่างเห็นบอกว่าปล่อยอยู่นะครับคันนี้นะ ขายอยู่ประมาณล้าน ล้านเก้าแสนนะพี่น้อง นะครับ ท่านใดสนใจลองติดต่อมาได้ มาสอบถามกันได้ครับ สิบเก้าแสน สามสองศูนย์ ดี กรองเล็ก นะครับมีกรองเล็กกรองใหญ่ แรงดีครับแรงดี เอาไปอาบน้ำหน่อยนี่เปรี้ยเลยนะครับ ท่านใดที่หาอยู่ สิบเก้าแสนเน็ตเน็ต ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งพันชั่วโมงครับ เอา ทีมงานชายอิสระนะครับ โอเคใส่กี่ตักนี่เมื่อกี้หนึ่งคิว มีคนผมบอกว่าประกอบเมืองจีนแต่เห็น เอฟ ซี ว่า ผลิตเมืองจีน <laughs> Made in China ก็ Made in China ครับอ่ะ แต่เครื่องยนต์ก็ยังนำเข้านะครับเครื่องยนต์ปั๊มที่เขาบอกว่า ผลิตที่จีนนะครับปุงกีก็ น่าจะนำเข้านะครับ เฟรม เครื่องปั๊มโป๊ะแพนะครับ ส่วนเหล็ก อย่างบั้นท้ายหรือว่า บูมอาร์มอาจจะทำที่จีนครับนะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ ท่านก็จะพูดว่าผลิตเมืองจีนหรือว่าประกอบเมืองจีนก็ได้ครับนะ แล้วแต่มุมมอง สามสองศูนย์ ดี อ่า ดี ทู นะครับสามสองศูนย์ ดี ทู สามสองศูนย์ ดี ทู มีสองรุ่นนะครับกรองเล็กกรองใหญ่ แล้วก็สามสองศูนย์ ดี ทู จี ซี เอ๊ะเมื่อกี้ตอนแรกผมพูดว่า สามสองศูนย์ ดี หรือเปล่า นะครับ สามสองศูนย์ ดี ทู หรือว่าพูดง่ายๆว่า ดี ทู รู้กัน ชื่อเพราะมากครับ ดี ทู ปานันขับเองครับ ใช้หมวด Eco ไม่รีบไม่ร้อนครับ ท่านใดสนใจลองติดต่อชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ออกเคลียร์ออกไปเรื่อยครับ นี่ครับเปิดอ่างใหม่ โอ้ ไม่ใช่น้อยนะนี่ เล่นลึกกี่เมตร น่าจะสี่เมตรมั้งครับ บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กพิเศษกระบอกดำ ไบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับ เป็นเครื่องยนต์รหัส ซี เจ็ดจุดหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้า ใช้งานได้เลยครับ รถดำวิ่งกันหกคันไม่ไม่ไม่พอครับ มัน หนืดครับหนืดแล้วก็เหนียวหนืด นะครับดินเปียกด้วย อ้าวลุยต่อครับ รถคันนี้ถ้าเอาไปล้างแล้วก็ล้างดีๆ อ่าแล้วก็เช็คระบบหน่อยก็ใช้ยาวเลยครับ รถมือเดียวครับรถมือเดียว <laughs> แม่รถมือเดียวบอกเฮ้ยคนขับแขนด้วนหรือเปล่า <laughs> รถสองมือครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็พูดแต่รถมือเดียวก็ซื้อ ซื้อป้ายแดงมาครับคันนี้ โอ้ใส่เยอะไม่ได้ครับออก ดินหนักมากเลย ค่อนข้างจะหนักเพราะว่า มันอมน้ำครับ ดำมีเดคุณปู่คุณทวดทั้งนั้นเลยครับ ทีมงานชายอิสระ คันนี้แรงอยู่ จะมีควันนิดๆนะครับ แต่ว่าสำหรับ ป๋านันคนขับเนี่ยแกจะไม่ขับเร็วนะครับเจ้าแคทนี่แกขับมาตลอดก็ใช้แต่โหมดประหยัด ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ฟืดฟาดนะ รุ่น สามสองศูนย์ ดี ทู นี่ ใหม่ๆเนี่ยโอ้โห เกือบห้าล้านนะครับผ่อนเสร็จ ตัวนี้ก็ถ้าล้านเก้าครับล้านเก้าแสนแกบอกว่าจะปล่อยอยู่ นะ ปุงกีก็โอ้ไม่มีดังเลยครับนะเปรี้ยเลย สามตักออกครับสามตักออก ใส่ไล่บ่ได้ติดลม เห็นบอกว่าเชื้อเพลิงก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ ใช้โหมดประหยัดนะ อยู่ประมาณนี้ครับ แต่งไปด้วย โอ้เมื่อวานโยนครับ งานโยนไปถึงนู่นเลย สะใจมากดำฝั่งนู้นครับเสียง ลั่นบอเลย อ่ะสามตักออกสามตักออกครับ งานคิวพี่น้องงานคิว น่าจะ หลายหมื่นคิวตรงนี้ แบ่งกันเป็นล็อกๆไป สาม สามออกสามออก ถ้าปกติก็ใส่ห้าหกนู่นแหละครับ เฮ้ย ปิดเทอมปิดเทอม ปิดเทอมมาเอ้ยไม่ใช่ปิดเทอมเสาร์อาทิตย์มาช่วยพ่อหน่อย หนึ่งล้านเก้าแสนมาเอาไปเลยครับ เอา โอ้ ใส่ซีบอ อ๋อใส่สามครับ เอาโมไปเตี๋ยว ทวดครับ เค อาร์ นี่ก็ทวดเจอทวดแต่นี่เปลี่ยนหัว สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ปรึกษาได้ครับ ทุกเรื่องพี่น้องยกเว้นเรื่องเงินเด้อ จบด้วย สาม สอง ศูนย์ ดี ทู ท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ